สามข้อสำคัญสำหรับสูงวัย กินอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคไต ข้อที่หนึ่งเลี่ยง เลี่ยงอาหารรสจัด ไม่ว่าจะหวานจัด มันจัด หรือเค็มจัด เพราะอาหารรสจัดเหล่านี้ทำให้ความดันโลหิตสูง ก็จะทำให้ไตทำงานหนักยิ่งขึ้น ข้อสองลด ลดปริมาณโซเดียมในอาหาร ซึ่งวันหนึ่งไม่ควรจะกินให้มากกว่า สองพัน มิลลิกรัม ซึ่งถ้าเทียบปริมาณโซเดียมกับน้ำปลาแล้วก็คือ เราไม่ควรจะกินน้ำปลามากกว่า ห้า ช้อนชาต่อวัน หรือ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะต่อวัน โซเดียมที่พบในอาหารรูปแบบที่มีรสเค็มแล้ว ก็ยังพบโซเดียมในรูปแบบของเกลือจืด ซึ่งได้แก่ผงชูรส เบกกิ้งโซดา แล้วก็ผงฟู ซึ่งทั้งเบกกิ้งโซดาและผงฟูนี้จะใช้เป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำอาหารประเภทเบเกอรี่ เรายังพบโซเดียมในซอสปรุงรสไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสหอยนางรม น้ำจิ้มสุกี้ หรือน้ำจิ้มทะเลต่างๆ เรายังพบโซเดียมมากในอาหารแปรรูปอย่างไส้กรอก แฮม แล้วก็เบคอน หลักข้อที่สามก็คือกินให้เพียงพอ โดยเฉพาะแร่ธาตุสำคัญสามตัว ได้แก่โพแทสเซียม แคลเซียม แล้วก็แมกนีเซียม เพราะแร่ธาตุสามตัวนี้มีส่วนจะช่วยทำให้ความดันโลหิตลดลง สำหรับโพแทสเซียมพบอยู่ในอาหารประเภทผักและผลไม้ต่างๆ ส่วนแคลเซียมก็จะพบได้ในอาหารประเภทนม โยเกิร์ต ปลาเล็กปลาน้อย ซึ่งทานได้ทั้งตัว สำหรับแมกนีเซียมก็จะพบในอาหารประเภทธัญพืช อัลมอนด์ ถั่วเปลือกแข็ง สุดท้ายที่สำคัญก็คือดื่มน้ำเปล่าให้ได้วันละ หกถึงแปด แก้ว ซึ่งจากหลักสามข้อใหญ่ๆนี้ ถ้าสูงวัยทั้งหลายสามารถที่จะปฏิบัติตามได้ คุณก็จะเป็นสูงวัยที่มีคุณภาพ แล้วก็ห่างไกลจากโรคไตค่ะ